สวัสดี
ครับ มาพี่น้อง
เสร็จหรือยัง ดูก่อน ดูคนสวยก่อน
ตำถั่วพี่น้องครับ ถั่ว
มานี่ มานี่
ปิ้งซี้น มาพี่น้อง ตำถั่วแซ่บๆ พี่น้อง แมงวันเนาะ กรอบ เอาเลยพี่น้อง เอาไหม
ทำไมมันร้อนจัง
เอาเหรอ
พี่น้องสวัสดี สบายดี สวัสดี สวัสดีจ้ะ สวัสดี สวัสดีจ้ะ
อยากครับ
ย่างเนื้อ เออย่างเนื้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มากินข้าวได้กัน หิวแล้ว บ่าวเพชรตำบักถั่วให้กิน
แซ่บด้วยอย่างที่
ย่างเนื้อ ก็ชุดแซ่บทั้งชิ้นงัวเลยเหรอ
ผมอยากกินหมดแล้ว ทำข้าวมันเงียบ เอาไป จะมาซื้อของห้าง แต่ว่ามาส่งไปที่นี่ร้านซื้อของห้าง
จะมาบีบอยู่หน้าบ้าน เบิ่งว่าคือบ่มี นึกว่าก็จะส่งของซะดอก ถ้าของ
ตอนยากปานใดพี่น้องเบิ่ง รุ่นหัวทัน ครับ เห็นร้านอะไรเรียกทนมันเนาะ ไม่หยังเนี่ย
เอาเหี้ย
เพิ่นมาเรียนต่ำไม่ยังก่อหัวว่าเห็น
ไผ
น้องเมฆทำไมเรียนที่แม่มได้
แล่นตำตู้ ตู้ละแตก
ไปหัวเว้ย
ฮู้จักหยัง
ตอนนี้ยินแล้วว่าหน้าบาดแล้วก็มันคือว่าสิใหญ่ปานนั้นนะ เห็นกะๆ มันตอนแม่ได้
เด็กน้อยขาดการดูแลเป็นจังซั่นแหละ เด็กน้อยแบบนี้ต้องเบิ่ง ต้องแบบ เบิ่งเป็นพิเศษกว่าเด็กน้อยปกติ โรงเรียนพิเศษของเราแล้วคุณครูเขาประกบอยู่แล้ว ครูหนึ่งต่อสามคน
เขาย่างเขาแล่นไปแล้วไม่ดีเนาะ
แม่น เขาเกิดอันตรายจังซี่ล่ะ ก็บ่ฮู้หยัง มันก็บ่ได้โทษไผดอก แต่ว่า คือเว้าหั่นล่ะ ดูแลบ่ทั่วถึง เป็นอุบัติเหตุ ชะล่าใจ ชะล่าใจบ่ได้เด็กน้อยแบบนี้นะ ขึ้นถอกขึ้นทาง เวลาไปหน้ามาหลัง เวลาลงจากรถนี่ต้องจับแขนมันไว้ตลอด ถ้ามันแล่น
จะคิดว่าปล่อยมันโลด เดี๋ยวมันก็เซาดอกเนาะ คิดแบบนั้นบ่ได้
บ่ได้ เป็นหยังมาเสียใจภายหลัง คือข่อย เจ้าสังเกตว่าเวลาข่อยลงรถลงหยัง ข่อยสิจับแขนลูกข่อยไว้ตลอดนะ แต่มันน่า มันย้านรถแล้วย้าน ข่อยก็บ่ไว้ใจ
ย้านรถย้านน้ำเด้อ เดี๋ยวนี้นะ
ย้านรถย้านน้ำ เห็นหนองน้ำย้าน
ย้านแค่มันว่ามันแค่หลาม
เดี๋ยวมาหน้ามันดีขึ้นหลาย ประสาทสัมผัสมันนอกเฮาได้แล้วว่าซั่นซะ สามารถพูดคุยกับแม่ได้แล้ว บอกความต้องการได้ว่าซั่นซะ เอาหยังกินหยัง บ่กินหยังว่าซั่นซะ เอาบ่นี่เฮ้อ กินบ่นี่ คือเขารู้เรื่องแล้วน้องมะนาว เพียงแต่ว่ายังคันละเว้าแบบ เป็นคำแบบตอบคำ คำถามคำตอบคำแบบนี้ เขายังบ่ฮู้ว่าซั่นซะ
ถ้าน้องเป็นผู้หญิงที่บาดสิแม่งบ่ได้ น้องมะนาวต้องเบิ่งเป็นพิเศษพี่น้อง บ่ให้เขาบาดเขาแพ้ เขาเป็นผู้หญิง
เด็กน้อยแบบนี้ค่ะ มันต้องบำบัดจิตใจเขา ต้องบำบัด
แล้วกล้องก็เดินขึ้นมาแม่นะมึง มันอากาศร้อน ย่านมันลอยดับ
ชิ้นก็ตอนหนาหนาเนาะ แดดงาม ซักผ้า ซักผ้าไว้มัน ลืมซักผ้าห่ม กินข้าวแล้วพาข่อยไปอันนี้เด้อ
ไปไหน
เตาแก๊สนะ
มันจะได้เปลี่ยน
มันร้านเขาปิด คือมีแก๊ส บ่าย 3 ข้าว
3 โมง
ปิด 5 โมง
แม่นบ่ มันอมน้ำดีเนาะ กลับได้น้ำพุ่งมาแล้ว โอ้ย แมงวันเนี่ย คือข้อยเว้านะ ตอนข้อยไปเล่นลาว น้องเมฆน่ะติดลุงเลยอะ เพราะว่ามัน เฮาเล่นนำเขา เขาดีใจไหม อบอุ่น อบอุ่นแล้วก็เปียลุงแล้ว อันลุงน่ะนอนอู่เนาะ อยู่บ่เล่นนำป้าหลาน บอกพี่น้องฟัง อันนี้บอกเปีย นอนอู่แล้วเพิ่นเลยย่างลอด เพราะนี่เป็นแบบนั้นน่ะ มันสูน มันย่างลอดบ่ได้ หัวมันไปชนหม่องอู่เนาะ คิดภาพออกบ่ แบบเฮานอนอู่แล้วมันตึงแต่เด้ อู่นั่นเพิ่นสิลอด หัวมันเลยไปตำ ข่อยมากวันสิเฮ็ดหยัง เทิงกัดเทิงตี
ตีอู่
ตีอู่
เหยียบ
แล้วก็กัด สั่นเลยเด้
ศูนย์
มันเฮ้ย ยังเมฆแค่ยัง วันนี้บ่ปากเราย่างตุ้นๆ ไปเลยอะ เดี๋ยวบ่พอใจก็มันตี โอ้ ใจหลายนะเขาว่า
อากาศร้อนเขาก็จะหงุดหงิด
กัดเลยเด้ กัดนิ้วโป้งน้องมาหน้าซ้ำเปื้อๆ แล้ว
กัดมือมานา เออ โป้มานาย่านน้อง
มานาย่านน้องเมฆเลยคู่มือเลยมันกันดีๆ
น้องกัด น้องกัดว่ะ
เลยมันกันดีๆ จะได้ไปเศร้ามือเหี้ยมาก กัดจนหัวสั่นเลย ซ้ำเลย มานาย่านเลย มานาบ่กล้าเฮ็ดผู้ใดได้เฮ็ดบางได้เลย
กล้าเฮ็ดแต่แม่
ลืมคน ย่านคน เลี้ยงเม่งก็บ่ได้ย่านแล้ว กัดขาแม่เฒ่าข่อยซ้ำหมดแล้วให้แม่ <laughs> ยังขึ้นมา กัดแขนแม่เฒ่า ก็ได้ไปเบิ่ง ยังสูนนะ
เคี้ยวไปแล้วก็ตัว
กินแล้วแม่ตอนเกรงใจมัน คนละครึ่ง
คนอื่นเลี้ยงมันสิมีความรู้สึกว่าเมื่อย เลี้ยงเด็กน้อยแบบนี้ แต่ว่าคนที่เป็นพ่อเป็นแม่มันบ่มีความรู้สึกนั่นหรอก ถ้าเขาเล่น
มันออกจากใจเนาะ
มันฮักบริสุทธิ์นั่นแหละเขาเอิ้นว่าฮัก ฮักบริสุทธิ์ พี่น้อง ข้อยกินข้าวเจ้าข้อยใส่มือได้ อย่าว่าข้อยเด้อ ข้อยบ่อยากใส่บ่วง
คนเฮาคันเฮ็ดหยังมันออกจากใจ มันเฮ็ดหยังมันก็ดี
น้ำอีหยัง
น้ำพากันกินเบียร์มื้อคืนน่ะมันละลายแล้วบัด
นางอ้วนกับนางกี้
พากันกินเบียร์น้ำแข็งมันละลาย
สองอ้ายน้อง
อันนี้ก็ยังมีคนจับเอาแล้วเนี่ย ซึ่งตอนนี้แบ่งกันกิน
บ่มีเอาต้นนี้
โอเคพี่น้อง แล้วคลิปนี้ลาไปก่อนนะแม่เนาะ แซ่บปะ
ครับ
ครับ